ดีพี่น้องมิจกลุลมอนี่มาพบก,กับส่องสาวไต่ลำคือเกา่ามือนี่เราจะไปเก็บไข่กับหลานสาวบรรยากาศสิเป,ป็นแล้วนะั่นเดิมกันเลยอันนี้เมนกำลังสิขี่รถจักไปเนะาะกำลังสิขี่รถไปเก็บไข่เปินตรกันเลยไปเกือบประมาณประมาณสามสิบนาทีเราหอดอกเก็บไข่ทางรถขี่ไปเก็บไข่ ตอนนี้เป็นกำลังชินลงภูนหนะระวังหนีลีน้า้ตกโอฮไงลงภูกำลังชินลงภูพี่เนาะวูทางนี่เกิะโมเมนทำพมาหลาเนี่ยหลานสาวดีขับรถกับกิง้งพอสมควรเนะี่ยเหี่ยวหดถูกหดนาของพอ่พอเมฟสโตน มากำหลังสาวมาเก็บไผ่บา้านซขันมีเงินกินซื้อกินเยอะแต่มาจกไม่ไนดน้ถุงสูงนี่บุม,มีเงินจะเก็บ <c oughs> เลยไป,ไปเก็บมากินเองเนี่ยนะประหยัดเงินบุม,นมีเงินเหลือเด้เนาะมีแต่เงินเหลือสามสิบหมื่นหนึ่ง บล็ทีเขาจะเก็บไข่ในมือนี่เนาะมากับหลานสาวเนาะอุปกรณ์เก็บไข่ก็จะมีถุงตุยนี่แน่นะถุงตุยของไทยลำนี่นะเนาะมีกระตีบแต่่าไทยล้ำในอื่นก็เล็บเนาะไทยเบงจันเกิดกระตีบเนาะกำลังเก็บไข่เนี่ยนะหลานสาวกำลังเก็บไข่เก็บไข่ไปกินแดงเนาะบ่มีอันเดือกินเนาะคันมีเงินกับซิบไม่ซื้ออยู่ตลาดแต่่ามันบ่มีเงินเนาะ มมีเงินเดือนคือหมูเด้เนาะเกิดมาโจนเนาะถูกถูกกันถูกงายบูแมนถูกยากเนาะขันมีเงินกับซิมซื้ออยู่ตลาดแต่บูมีเงินเนาะหากินเองตามธรรมศาสตร์บ้านนานี่เด้วิบิทสาวบ้านนอกเน้เนาะอ้องพี่นงหินบ่วคายนะมันจับอยู่ในก้อนหินนี่นะพี่นงก้อนสได้กินนี่บ่แมนของธรรมล้านนี่นะพี่นองเอ้ยจังสี่เ่นเนาะถูกงายถูกยากปนกันเลยนี่ มันอยู่ตามก้อนหินนี่ค่หินนี่นะเขาเจา้าว่าค่หินนี่นะนี่นจะไค่ปนหิแรกนี่แต่โอ้อยอยเีเขาพจะมาต้มหน้ามันอาะ 你看，天哪有哪样？

ฟูมมือณน,นี้ปาตมาตกน้ําตรงนี้นนนจนนเจนไก่ยัาม่เหนละกินนะเจนขวาก<ว>ินกเป็นเนาะเอ็ดปิ่งเห็ดหมอกเก็บไข,ข่ก่อนสิได้ปันนึงก็บ,บ่แม่งนง่ายเด้อพี่น้องเก็บหยากจ้ามา ไข่นี่กันลายเนะหากินตามธรรมศาสตร์บาทหนา้าสิบิดคนจนต้องสู่สน้นเจนสู่ส้นเลน,นะเจน <c oughs> <c oughs> สู่ส้นไรเจะา,ล,าล่ะเนี่กวนโยกปู่กันไิ้ให้ล่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิ่อน้ำทรายนี่ยนะนำทรายน้ำทรายเด้อแต่แม่งห้องความมวนเนาะมวนสูงสุดแบบมวนสูงสุดของบ้านทรายนี่ผลงานเก็บไข่ในมือน,นี่นะไหลซ้ำนี่พี่น้องเลยเอาไปละเกิดซี่หีดมกละเกิดซี่หีดขวากลับปีงโมก,กินนี่ไข่นะพี่น้องเป็นงั้น ยกคลิปไปทอนดีกรอนพบกันในะคลิปหน้ะโผภพใจ